สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมฮีโร่นะครับ วันนี้ผม อยู่ในเกมDemon Slayer Midnight Sun นะครับ เป็นแบบที่เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นานมานี้นะครับ วันนี้จะมาสอนทำปราณเสียงนะครับ ของอุซุย เก่งๆ เริ่มแรกนะครับ ถ้า ทุกคนเข้ามานะครับ ทุกคนจะเกิดในบ้านหลังนี้เนาะ ให้ทุกคนเดินออกมาครับ เดินไปตามทางเลยทุกคน เดินออกมาจากตรงนี้ครับ เห็นสะพานเนาะเลี้ยวซ้ายครับ ตรงไปเลย คนมาถึงเมืองซากุระแล้วใช่ไหมครับ นี่ครับ ตรงนี้จะมีที่ set spawn เนาะ ผมแนะนำทุกคนกดเซตไปเลย นี่มันจะเป็น set spawn ครับ แล้วก็ลงใช่เนาะ คนเดินเข้าไปในตัวเมืองเลย เดินเข้าไป มันจะมีผู้หญิงอยู่สองคนนะครับ ให้ทุกคนคุยกับคนซ้ายนะครับ แล้วจากนั้นเขาจะให้เราเข้าไป ในการสอบของในการเป็นนักล่าอสูรนะครับ เขาจะให้เราฆ่าอสูรประมาณ10ตัวนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ายากมากๆสำหรับมือใหม่แรกๆเนาะ หลังจากที่ทุกคนฆ่าได้10ตัวแล้วใช่ไหมครับ ทุกคนก็จะเด้งออกมาหน้านี้พร้อมกับ ชุด ดาบพิฆาตหน่วยล่าอสูรนะครับชุดหน่วยล่าอสูร ทุกคนกดใช้ปุ๊บ มันก็จะใส่ให้ หลังจากนั้นนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะไปไหนนะครับ ให้ทุกคนมากดรับดาบตรงนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บพอเรากดรับปุ๊บเราก็จะได้ดาบมานะครับจากนั้นก็ เดินตามผมมาเลยนะครับ นี่นะถ้าทุกคนสอบเสร็จแล้วนะเดินตามผมมาเลยนะ <coughs> ให้เราเดินกลับไปที่เมืองแรกเลยนะครับ อาจจะไกลหน่อยนะ โอ้ย ผมโดนอีเวนต์ has you money right now do not give a money เดี๋ยวไปให้มันนะครับ แล้วหลังจากนั้นมันจะไล่เรานะ ไอพวกอีเวนต์เงี้ยไม่ค่อยชอบเลย ไม่ต้องไปสนนะครับ นี่ครับ เราจะเจอหน้าผาตรงนี้ให้เราปีนขึ้นไปเลยนะครับ อุ้ยเคียร่วง นี่ครับ เราจะเจอศาลาของเซนอิสึนะ จะมีเซนอิสึอยู่ตรงนี้ มีน้องเซน รูปนี้ครับ เราจะเจอสะพานตรงนี้เลย ที่ปีนขึ้นมาข้างบน นี่นะครับผมแนะนำให้ทุกคนมา set spawn ไว้เลยนะครับ นี่ set spawn ไว้ตรงนี้เลย set spawn แล้ว นี่ครับตรงนี้จะมีอุซุยยืนอยู่นะ ส่วนฝั่งขวาจะเป็น ปานวาลีนะครับทุกคน ทุกคนไปคุยกับอุซุยนะครับ พอทุกคนคุยแล้วใช่ไหมครับ อุซุยจะให้เราไปฝึกในโรงนะครับ วิธีการฝึกก็คือให้เรา กดบล็อกให้ตรงจังหวะครับ เหมือนคุณโดนธนูยิงแล้วคุณต้องกด parry ให้ตรงจังหวะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกดไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง มันจบอะครับกดไปเรื่อยๆเลย แล้วพอมันจบแล้ว ปึ๊บมันจะกลับมาหน้านี้เอ้ยไม่ใช่ดิมันจะกลับมา map คุณก็ลองกดสุดปานแล้วลองกดใช้ skill ดู ปึ๊บ ครั้งแรกพอเราทำครั้งแรกแล้วเราจะได้แค่ skill นี้นะครับ skill คำราม skill E ส่วนวิธีปลดล็อก skill ทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ยศนะครับทุกคน เริ่มต้นเนี่ยเรา skill แรกเราจะได้ก็ต่อเมื่อเราเป็นยศมิซึโนโตะนะครับ skill 2คาโนโตะ skill 3ชุชิโนโตะ skill 4ฮิโนโตะนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ฮิโนโตะแล้วแหละก็เลยมี skill ครบแล้ว ส่วน skill ของปราณเสียงมีอะไรบ้างก็ไปดูกันเลยดีกว่า คำรามนะครับ E เป็นการสร้างระเบิดวงกว้างครับข้างหน้า skill 2นะครับ ส่วน skill 3เอ้ย skill 1 skill E ครับ skill E นี่ไม่เจาะบล็อกนะ skill R ก็ไม่เจาะบล็อกนะครับ ส่วน skill T ทำ damage รัวๆนะครับไปข้างหน้า ซึ่งไม่เจาะบล็อกครับ มี skill เดียวที่เจาะบล็อกนะครับก็คือ skill V นะครับเจาะบล็อก การกระโดดนะครับแล้วก็ปาระเบิด เป็น skill ที่เจาะบล็อกนะครับบล็อกแตก เอาเป็นว่าทุกคนอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมาสอนในคลิปต่อไปเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ไปนะครับบ๊ายบาย
連続した僕の夏休みはやがて記憶回路のゲートでいくつか。